เนี่ย
สวัสดีค่ะ FC ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ
ของจริงอ่ะ ใช่ป่ะไม่ได้ลงเราไม่ได้ขอ
ไม่จริงเหรอครับ
จริงเนี่ยดู
ลงว่าน ตอนลงกระทะลงว่านด้วย
ขอดูหน่อยนะ
เนี่ยดูก็ได้ครับผม ดูได้
สายของ เขาเรียกอะไรนะ
สายอภินิหาร เป็นฤาษีพระเวทเรียนพระเวทเรียนมนตา ใช่ป่ะของปู่เป็นฤาษีอยู่ในสายของสมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆปรินายก
ไอ้
ใช่ไหม
ลุงครับขอดูหน่อยครับ
นี่
ไอ้ครับ
ปู่
ไอ้ ก็ปู่ฤาษี
นาพจน์
นาพจน์นะครับแสดงอิทธิพลอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับ
ถูก
ในเพจของท่านนะครับ
ใช่ป่ะล่ะ
หันทางนี้หน่อยครับหันมาทางนี้หน่อยครับ
อ่า
<laughs>
แล้วหวยสุดไปไหนด้วยกัน
ทางนี้ด้วยครับทางนี้ด้วย
มาทางนี้ด้วยค่ะ
เอาดูจะหน่อยมันเป็นยังไงเนี่ย
นี่สายอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์โดยเฉพาะ ใช่ไหม
ผมยังอายตัวเองเลยอยู่
นี่ขอดูหน่อย
ไม่เป็นไรไม่ปู่ไม่ยึดติดหรอก
ปู่ครับ
อ่ะ
อันนี้ผมถ่ายลง YouTube ได้ไหมครับ
ได้อนุญาตกันทุกคน
อ๋อ
ปู่ไม่สงวนลิขสิทธิ์แต่
โอเค
ถ้าเขาด่าเธอต้องรับผิดชอบกับตัวเองนะปู่ไม่เกี่ยว เพราะว่าปู่นั่งกระทะน้ำมันเดือดคนมาไล่ปู่เนี่ย50,000มาด่าปู่ประมาณสัก20-30 คน เขาหาว่าเราหลอกลวงแต่ปู่ถามว่า วิทยาศาสตร์กับ ไสยศาสตร์มันต่างกัน นั่งกระทะมันใหญ่ใส่ไฟลุกท่วมหัว ไอ้หลอดวิทยาศาสตร์มันหลอดเล็กๆผมไม่ได้เถียงว่าวิทยาศาสตร์คือหาว่าเอาน้ำใส่อะไรแต่เราไปนั่งดูดิ ไอ้นั่งอ่ะเจอกันมาแล้ว บางคนขาหลุดเลย มันมีอยู่แล้ว เพราะว่าปู่เขียนอยู่ในหนังสือโลกทิพย์โลกลี้ลับไง แต่ก่อนเข้าไปดูในหนังสือเก่าๆใช่ป่ะ
วันนี้ที่ปู่มาบ้านลุงพลนี่ปู่มา
อ๋อปู่จะมาดูไอ้เครื่องปั๊ม จะเอาไปซื้อไป รายได้เสริม
เครื่องปั๊มอะไรครับ
ปั๊มสกรีน
อ๋อร้านสกรีน
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ตั้งใจมาเที่ยว ดูปู่ปาริจิต
ครับผม
นาคราช ใช่ป่ะ อาสมปู่ก็อยู่หนองสูงหน้าถ้ำจำปา ที่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นห่อได้ตรงนั้นเลย
ครับผม
ตอนนี้กำลังสร้าง พระนาคปกสูง29 เมตรอ่ะ สูง29 เมตรใช้งบประมาณ21 ล้าน เป็นเจ้าคุณเหนือรองสมเด็จสังฆราช มาคนสร้าง ว่างๆไปเที่ยวกันนะอยู่ทุกคน ยินดีต้อนรับแม้แต่อาสมปู่ยินดีต้อนรับ ปลูกข้าวกินเอง เป็นฤาษีที่ปลูกข้าวกินเอง
ลูกศิษย์ลูกหาปู่เยอะไหมครับ
จะไปว่าเยอะหรือน้อยมันไม่ได้สำคัญสำคัญที่ว่าใจเรา ปู่อยากจะมาบ่อยๆด้วยจากนี่จากมาหนองสูง ถ้ามันตัดได้ก็คงไม่ไกลเนาะ
ครับผม
ถ้าตัดมันไม่ได้มาถึงกุสินารายณ์ก็เลยไกล ใช่ป่ะ
ครับ
อยู่หนองสูงนี่อยู่บ้านหยังครับ
นะ ก็
ก็อยู่ในตำบลหนองสูงอยู่ใกล้ๆกับเจ้าคณะอำเภอ วัดไตรภูมิ
วัดไตรภูมินะครับ
ใช่แต่ของปู่อยู่กลางนานะ เข้าไปก็จะเห็นปู่เลย ใช่ป่ะ
เยี่ยมชมปู่ปาริจิตนะครับ
เข้าไปก็เห็นปู่เลยอ่ะ
ประมาณนี้นะครับเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
ก็จะเห็น ฤาษีบินน่ะ ของปู่อยู่ในกลางนาเนี่ยอาสมปู่อยู่ในกลางนา
อ๋อครับผม
เนี่ย
นะครับภาษาครับภาษาเก็บคลิปเก็บคลิปนะครับ
ใช่ป่ะอยู่ในกลางนา ใหญ่
คลิป
หนองสูงครับ
ตำบลหนองสูง
น้องสูง
ใช่มุกดาหารเราเนี่ย
มาขอดู
ใกล้เฮานี่แหละครับผม
ใครที่มา สีแดงไม่ต้องเข้าใกล้ปู่นะแม่บ้านปู่ยิ่งกลัวอยู่
ปู่ฤาษี
ใช่ป่ะเข้าไปกันเนี่ย
มองไม่เห็น
เดินอยู่หนองสูง
มองไม่เห็น
ปู่ครับปู่ฤาษี ชื่อปู่ชื่ออะไรคะ
ปู่ฤาษีนาพจน์
นาพจน์
อาจารย์วันลบหมื่นเดช
ค่ะ
ปู่ฤาษีนาพจน์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ปู่ฤาษีนาพจน์มาบ้านลุงพลเพื่อมาดูเครื่องสกรีนก่อนแล้ว
สี นะ
ใช่เครื่องสกรีนแล้วก็มาดูพญานาค
มาเยี่ยม มาดูพญานาคคือปู่ปริจิตนาคา
ปู่ผ่านมาหนึ่งครั้งแล้ว
อ๋อค่ะ
ปู่ผ่านมานี่หนึ่งครั้งแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่ได้สร้างพญานาค
อ๋อ
ลูกศิษย์ปู่เชิญมาเปิดบ้านให้ที่สกลนคร
ค่ะ
หน้าพระธาตุเชิงชุม ใช่ เขาเชิญให้ปู่มาเปิด บ้านให้เขา
ปู่กำเนิด
ไม่ใช่ปู่เป็นคนสุพรรณบุรีตระกูลปู่เป็นตระกูลฤาษีมา7 ชั่วอายุคน
โอ้
ปู่เป็นรุ่นที่7รุ่นสุดท้ายเราไม่มี
อืม
ใส่คอนเทนต์
ลูก แม่บ้านนะเยอะเป็นกิโล
ใส่ จอนนี่ก็มานะครับคลิปนี้เราดู
และปู่ ไม่นอนกับ ผู้หญิง
นี่ชอบ
ใช่ป่ะ ปู่ไม่เคยนอนกับผู้หญิง
นี่
ปู่ไม่กินปลาไม่กินเนื้อไม่กินนก
เสื้อขาวแล้วเสื้อขาวไปใส่
ไม่กินกบไม่กินเขียดไม่กินช้างม้างัวควายไม่กินเหล้า
เข้าร้านแล้ว มา
ปู่ก็กินหมูกุ้งไก่แต่เทศกาลเจปู่ไม่กินเนื้อสัตว์3 เดือนถือศีลอด เข้าใจไหม ไม่ปู่จะกินผักผลไม้ แล้วก็อาหารเจมังสวิรัติ
3 เดือนค่ะ
3 เดือนแล้วเทศกาลเจปู่ยังไม่กินเนื้อสัตว์เลย
ไปรับฝ่ายนะ
ใช่ป่ะ ส่วนมากปู่จะไปงานพุทธาภิเษกงานปลุกเสก
ใจนู่นนี่นะครับเมื่อกี้
ปู่ไปเป็นประธานฤาษีอ่ะเพราะเราเป็นฤาษีมาตั้งแต่ปี 2518 ปู่เขียนอยู่ในหนังสือโลกทิพย์โลกลี้ลับอ่ะ เป็นอาสมครับสำนักห้ามพูดนะ เอ้ยไม่ใช่ตำหนักอย่างหนึ่งห้ามพูดเด็ดขาดนะ อย่าใครให้ใครพูดคำว่าตำหนักนะมันผิดกฎหมายนะจำไว้นะ ถ้าสำนักไม่เป็นไรอาสมไม่เป็นไร จำไว้ดีนะใครเห็นตำหนักปุ๊บต้องรีบเอาออกเลยนะ ผิดกฎหมายนะครับมันเป็นของเบื้องบน ใช่ ใช่ไหม อาสมก็ไม่ได้ต่างอะไรกันกับ วัด
ใส่แล้วลูก
ใช่
ขอบคุณค่ะคุณปู่ฤาษีนาคตนะคะ
ก็ พญานาคอะไปนอนอยู่กับปู่อะยาว5 เมตรอะ ตัวยาวเบือยเลยอะมีหงอนอะ คนคิดอยากไปยิงอะปืนไปยิงเชื่อมา พอกลับไปบ้านน่ะหลายตายหลักตายเลย ไม่เชื่อไปถามคนในตลาดหนองสูงรู้ว่าจริงป่ะ เขาปู่ก็เลยบอกว่าไปยิงที่ โรงพักก่อนหรือไปยิงที่เจ้าคณะอำเภอก่อนไปยิงในวัดก่อนแล้วก็ไปยิงที่อาสมปู่ เขามานอนอยู่เฉยๆอ่ะเขามานอนไปแล้วหมาปู่4 ตัวใช่ป่ะ มันเห่าอ่ะแล้วขนมันฟูอ่ะ ใช่ไหม แม่บ้านเขาก็ไปเปิดดูแม่บ้านที่ดูแลปู่นะเขาก็ไปเปิดดูปุ๊บก็เห็น ขดอยู่เต็มถังอ่ะ 7.5 ลิตรยังหวยยังออกเลย แล้วปู่ให้หวยได้7 งวดเหมือนกันเบ๊ะ คนหนองสูงไอ้เจ้ามือมายาปืนมายิงปู่ตายอ่ะ
แล้วงวดนี้เท่าไหร่แล้วปู่งวดนี้
งวดนี้มีไหมคะ
เยอะอยู่
เยอะ
ถ้าชอบตัวไหนก็แต่งตัวนั้นถ้าดวงมันจะถูกก็ต้องถูก
เอาแค่สามตัวค่ะ
ขอดวงกับปู่ขอดวงกับปู่
ขอดวงสามตัวค่ะ
ตอนนี้เราอยู่
ปู่ขอปู่ซื้อ
นี่ไง
ปู่ฤาษีนาคต
ตัวนี้ครับ
ไม่เผื่อปู่จะได้เป็นอาหารหมา
เป็นฤาษีมาเจ็ดชั่วโคตรแล้วค่ะท่านเป็นรุ่นที่เจ็ดนะคะ
แล้วปู่ตั้งใจเขาก็ ใช่ป่ะ
นี่ปู่ นี่ของปู่นะครับ
ลองดู ลองดูที่หมายเลขอะไร
ซื้อตามปู่นะคะ
เดี๋ยวไม่มี
หมายเลขอะไรคะหมายเลข
ซื้อเดี๋ยวไม่ซื้อเยอะเดี๋ยวไม่มีกระบวยล้างหน้า
ซื้อเมื่อกี้นะ
สูตรโบราณ
เลขอะไรพี่ตุ๊กตา
ไม่รู้
สาธุบุญครับ
ต้องไปดูคลิป
ไม่นี่ใครอยากดูเบอร์หวยที่ปู่ย้ายอ่ะ มันจะออกอยู่เรื่อยนะแต่ถ้าปู่เน้นนะตัวเนี้ยมันจะออก ดู เนี่ยปู่ส่วนมากปู่จะ นี่ไงมันจะเห็นไหม
ปู่หันมาทางนี้ด้วยนะคะปู่
เนี่ย ไม่ใช่ถ้าตัวที่ปู่เน้นน่ะมันจะเป็นตัวนี้มากกว่าไง
ที่มีสีเข้มๆ
ใช่ป่ะ 21อย่างเงี้ยหรือ63หรือ45ที่เนี่ยมันก็มันตามสูตรของเขาอ่ะ
21454 7
ถ้าพูดถึงอ่ะถ้ามันดูใช่ไหม มันก็แล้วแต่ชอบถ้าชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้น
ขอบคุณนะคะปู่
อันนี้ 11
ใช่
11 ก็มี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตุ๊กตาสาวสุพรรณ
นี่ไงมันอยู่ในหวยที่เขาล็อก
channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไปซื้อเยอะเลยซื้อเยอะเดี๋ยวก็ไม่มีกระบวยล้างหน้าเชื่อปู่ ดวงมันจะถูกก็คือถูกนะ
<laughs>
ดวงไม่ถูกทำไงมันก็ไม่ถูก
ดวงใครดวงมันเนาะ
ใช่ เอาล่ะ